ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ธูเป คะเล โพธิคะเล ตหิง ตหิง ทาธัมมะทาเนนะ ภะวันตุเต ภะวันเต ภูชิตา โสตถิง กะโรนะเตทะ วิหาระมันทะเร เทราจะมัชฌานะวะกา จะ ภิกขโว สารามิกะทานะปะตี อุปาสกา คามา จะเทสา นิคะมาจะอิสรา สปานะภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทะชาตา อะถะโวปปาติกา ไนยานิกังธัมมะวะรัง ปะติจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะกะโรตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตังธัมโม ธัมมัทธราจะบุคคลา สังโฆโหตุสะมะโข วะ อัตถายะ จะหิตายะจะ อัมเหรักขตุ สัมธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยัปปะเวทิเต ปะสันนาโหตุสัพเพปิ ปาณิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะ สัตตานัง สมิทธังเนตุ เมทะนิง มาตาปิตาจะอัม ตะระชัง นิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะ ราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิ ปาณิโนเอตวา จะอัมเหหิ สัมภะตัง ปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานัง ทัทันตุ สัทธายะ ลีลัง รักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลัง อนันตานันจะเตเชนะรักขังสัพ พันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยาย บทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกเป็ด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ